สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ AIS Play ขอนำทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บีวายดี ดอลฟินลีก3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับวันนี้เรานำทุกท่านครับมาที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นนะครับหรือว่าสนาม UMT Stadium นะครับ
ธนพรวงศ์ศรีครับรองประธานสโมสร
เทพอินทรีนะครับ มหาวิทยาลัยการการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีขาวนะครับ
และวันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวทีมผู้บริหารสโมสรอีกหนึ่งท่านนะครับใจเย็นๆครับวันนี้ครับ
มาในรูปแผนการเล่น 4-2-3-1 ครับ ทีมเยือนครับร้อยเอ็ด พีบียูไนเต็ดวันนี้นำโดยกุนซือใหญ่ของทีมก็คือโค้ชแพทณรงค์ธนพรเฉยไทยสงครับร้อยเอ็ด พีบียูไนเต็ดในวันนี้ในชุดเสื้อสีดำเริ่มสัญญาณการแข่งขันครับพลากรหาสุขนะครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทางฝั่งของทีม ผู้มาเยือนครับกระรอกขาวเจ้าสนามครับร้อยเอ็ด พีบียูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลุครับวางบอลขึ้นหน้า เปโดโรดิเกตครับลูกนี้ครับเปโดยิงด้วยซ้ายครับ ยัง เนี่ยครับลูกยิงของเปโดครับ ก็ได้ลุ้นเนี่ย ยิงไปที่เสาแรกครับแต่ไม่ผ่านร้อยพีพัฒนาสูงชนครับฉัตรชัยครับเล็งแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้ยได้เทคตัวขึ้นมงครับทางด้านของ ถึงบอลลงด้วยขวาแล้วก็เปิดเข้าในลูกนี้ครับ ลิมแจยุกชิงมงครับบอล เมื่อวานจ่าฝูงอุดรยูไนเต็ด แพ้ไปแล้วแล้วก็ลูกนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห อีสเทิร์นครับขึ้นนำ1-0ครับจากการยิงสุดสวยครับของ ผู้เล่นหมายเลข7ครับณัฐิกรย่าพรหมครับ ณัฐิกรย่าพรหม ลากเลื้อยเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจยิงด้วยขวาครับ ระยะ30กว่าหลานะครับลูกนี้ครับไม่มีผู้เล่นร้อยเอ็ด เข้าไปประกบครับแล้วก็หนีมือผู้รักษาประตูอย่างเฉลิมเกียรติผู้ตัวยาเข้าไปอย่างสวยงาม หมวนหนึ่ง ไปถึงเส้นหลังเปิดตัดเข้าในกรอบเขตโทษช่วยกันเคลียร์บอลทิ้งออกมา และก็ผู้ตัดสินกลางสนามครับพลากรหาสุขนะครับก็เป่ารุจบเกมการแข่งขัน45 นาทีในครึ่งเวลา ก็สัญญาณเริ่มครับในครึ่งเวลาหลังครับ45 นาทีสุดท้าย ของเกมคู่นี้ครับอยู่ในกรอบเขตโทษทั้งฝั่ง ร้อยพีบีครับยกบอลมาที่เปโดสุดท้ายและก็เรียบร้อยครับโอ้โห เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าได้ประตูตีไข่แตกแล้วก็เป็นประตูที่1แล้วครับทางด้านของริมใจยุคครับหมายเลข10ให้แก้ไขแล้วครับเนี่ยครับบอลคลุกคลิกครับมาเข้าทางของคิม แจยุคครับลูกนี้ครับ ยิงไปที่เสา2ครับหนีมือผู้รักษาประตูครับ เนี่ยโค้ชแพทแล้วก็ทีมงานครับ มาที่ ลูกนี้ครับชุติวัฒน์ ลุยนิดเดียวครับ เนี่ยครับลูก เปิดเข้าไปเหมือน เนี่ยครับอุ้ยเป็นการ เปิดให้ทางด้านของชัดชัยเจียกลางครับได้โหม่งจ่อๆครับอยู่จังหวะนี้ครับอีท่าน อยู่ที่นัทธิกรย่าพรม ลูกจับยิงด้วยขวาครับยังคงปัดเซฟออกไปได้ครับ ของร้อยเอ็ดพีบี ลูกนี้ครับว่ายังไงครับลูกอุ้ยได้เน่งๆแล้วก็ยิงซ้ำอีกครั้ง ธีรพงษ์ดีครับแหม เนี่ยครับ ธีรพงษ์ เฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ แล้วก็ยิงลูกนี้ครับอีกครั้งนัทธิกรย่าพรม ครับร้อยเอ็ด ลิมแจยุกลูกนี้ลิมแจยุกยิงด้วยขวาแล้วก็โอ้ยปัดออกไปได้ครับนาทีช่วงของทดเจ็บเนี่ยมีสปีดแล้วก็ซัดด้วยขวาครับบอลนั้นตรงกรอบครับ ถ้าไม่ปัดเนี่ย เป็นประตูแน่นอนฮะ เนี่ยครับลิมแจยุกกฤษดาอุตตมกุล และก็ผู้ตัดสินครับก็ กลางสนามครับพลากรหาสุขก็เป่าลูกหวีดจบเกมการแข่งขันครับอุบลอีสเทิร์นครับเปิดบ้าน เสมอกับ กระรอกขาวเจ้าสนามครับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด1-1เก็บกันไปทีมละ1นัดต่อไปนะครับ จะออกไปเยือน อุดรบ้านจันทร์